เนี่ย โอ้โหโอ้โห
Hoog hoor. Kind springt heel hoog. Alleen? Kind je alleen? Springen? Springen? Ja. Springen. Springen. Springen.
ย่างบาร์บีคิวกินอีกแล้ว ย่างลูกชิ้นย่างหมูสามชั้น แล้วก็สิย่าง กุ้งแม่น้ำ เนื้อวากิว บาร์บีคิวพี่น้อง เนื้อวากิว มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ ลูกชิ้น มีพัดลมหน่อยพี่น้อง มีข้าวเหนียว มีส้มตำ มีปลา มีหมูงอก แค่นี้นางคากระหางอยู่ มันกินจีนาง กินหยังน่ะนะ กินผลไม้
Kenji, wat eet jij?
กินกีวี
Kiwi, hè?
มาสิ นั่งทำไม แล้วหนูจะเอาอะไร
ข้าวเหนียว
หนูจะเอาอะไรอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเอาจารย์ให้ เอาจารย์ให้หน่อยครับ
อาจารย์ ครับ
จารย์หน่
จานหน่อย เอาไปหน่อยอัศบรี
เอาผักเข้าไป
เอาผัก
อันเนี้ย แท็กซี่มาเป็นสวน
ผักซี่มาเป็นสวนไอ้แพนเอามาส่งยังเหลือเต็มเลยน่ะนะแม่ตัดหางมันใส่อันนั้นไว้
เห็นบ่พี่แพน
แม่ตัดหางมันใส่
คนปลูก
ซองแข็งไว้มันปลูก
ดีเนาะปลูกดีงาม
เออ แต่ว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาเด้อพี่น้อง เขาบอกอม <laughs> นาวมี อมตะเฮียนาวมีอ่ะ Zo. Beetje hier. Ja, zo. Kindje kijken. Kindje kijken. Zo.
Is het niet.
อาจารย์หน่อยแกกมาดิเอาจารย์หน่อย เอาจารย์หน่อยจะเอาไปเห็นหยังเนาะพ่อเลยตัว
นี่ไงหนึ่งนี่นี่
ให้เร็ว โอ้เอาไป เอาไปยังหลายเถอะพ่อแล้ว อย่า มันเป็นหยัง
นั่งลงมาที่นี่มานี่ นั่นนั่นมันสิไปขวมแก้ว
พอแล้ว
พอแล้วนั่นนั่นนั่น เสียได้บัดนี้
พอแล้วจะเอาไปยังหลายแต่กินก็ บ่เอาจานดอกบอพอแล้ว นี่โอมากินนี่โอมากินข้าวนี่เห็นไหมเล็กเลยโสม แล้วก็
อืมโอมากินมากินกินเล็กเกอโอ้
โอมาเล็กกะเอจ้ะ
Lekker.
มันสิซ่อนความดอก
มานี่มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งทั้งพี่ ไม่ แม่นเนาะมานั่งพี่
โอ้ ทำไม
อืม
เอาบี น้ำปลา
ปลา ลา
So now we กันเวลโซ
น้ำปลา
นั่ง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 
เทนนิส
Goed eten.
ดิเทนนิสแมนวัน รู้จักหรือเปล่า ระวังเลย <laughs> เดี๋ยวไปชกตัวเอง
ตักงางงางอีก
มันเอาอันนี้มาใส่เห็นหยังวะ
มันยังหันเด้มันก็จะมีคนกินเนาะเขามาอันใหญ่แมงวัน
บ่มีคนว่างในบัดนี้ วากิววากิว
ใส่ยำกันคือจังหายจานแล้วเถอะ
วากิวเนาะ มาเด้อ ปลา
ปลา
ว้าย ครับ so มาพี่น้อง
ใส่ไป
อันนี้ว่ากิวนี่
มาเด้อมาเด้อ
ไปอีกบ่
ใส่ละลาย
ส้มตำมันเผ็ดแห้งอีหลีเด้น่ะนะ
อย่ามันเข้มเนาะ
พอเบียร์
แม่ยังบอกบีเลยว่ามันจะเผ็ดมันจะเผ็ดแห้งเด้อ
นี่ก็เผ็ดๆเข้มๆนั่นเผ็ดๆถึงเลย
บ่แม่นแบบว่า
ถ้ามีคือบ่เอาไปกันไกลมาหนีบอันนี้เขามี
บ่ถึงมันตำมันแล้วไงถึงแม้ว่าสิใส่น้อยใส่หลายมันก็เผ็ดคือเก่าเนาะทอมมี่
ไก่ มีดนี่ มีด ลม
เพิ่นตำคือเพิ่นกินเผ็ดแห้งเด้อเดี๋ยวนี้
แม่
วากิว
กินเผ็ดแบบกินคำหนึ่งพัก2
แบบว่า
นาทีแล้วก็กิน
เอามัก
ตำบักหุ่งเผ็ดขากันตายพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
สดคือกันกับกินอยู่หน้าเนาะ
ไอ้กลมก็กลมหมดอะเว้ย
โอ้แซ่บหลายเนาะ
อืม สดไม่เสียง
สดหน้ามันแต่ว่าตอนมันไปเอามือหยิบเอา
ใช่
สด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 เออเออ โอ้ยอย่ามันเหียกลมคัก กลมตรงถ้วยแซ่บปะ
เนี่ย
แค่นี้อยู่นู่น แค่นี้กินไม่เป็นเด้ออาหารไทยเด้อ กินเกนจีกินเป็น เผ็ด
Laat daar nog een biertje, hè, voor jou.
ก็
ตบมือเร็วๆเกนจีตบมือเออ
Applaus, Ferry.
เนี่ยเนี่ยแค่นี้ตบมือกันด้วย เกนจีตบมือเร็วๆตบมือ ย่า แค่นี้ตบมือตบมือแค่นี้เออ เออกูโซแค่นี้ตบมือตบมือ เออ
Ja, goed gedaan. Gedaan. Ja.
อืม
En zo.
เอางี้
Maar zijn geen Thaise mensen, want die naam is wel Thais. Maar er stond bij geen koriander. Dus wij dachten, ja,
Oh ja.
โอ้ยอะไร เนาะ
zijn geen Thaise mensen. Maar zijn wel Thaise mensen.
Maar was wel? กุ้งกุ้งกุ้งนี่ Wat wil je?
อันนี้เอาอันนี้ใส่น้ำกันก็ได้ตัวนะ
เอาหมูกับเนื้อใส่ลงไป
เออ โอ้ยเอาไปไปไป ไปที่ละแม่จะลุกขึ้นเลยมาหนูมานั่งทับแม่ ลุกขึ้น
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
เหอ
Subscribe
โอ้ยรองเท้าบ่สูง
กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้
เอากล้วยบ่
อ
เอากล้วยบ่เนี่ย
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
หืม
หวัดดีค่ะ
หืม
ลงตับ